ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลปอพาน ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ด มีครูกศน.ตำบลสองคนคือ หนึ่ง นางวรรณากิจพฤกษ์ หัวหน้ากศน.ตำบล สอง นางสาวพนิธาบุญอรัญ ครูกศน.ตำบล และผู้ประสานงานระดับตำบลคือ นางสายชนแน่นอุดร ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ด้านที่หนึ่ง Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ดังนี้ กศน.ตำบลปอพาน มีการจัดทำบันทึกระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ตามขั้นตอนที่เป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลครบถ้วนตามตัวชี้วัดที่กำหนด มีจำนวนนักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน แบ่งออกเป็น ระดับประถมศึกษา จำนวน สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สี่สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน เจ็ดสิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ ปฏิทินการพบกลุ่ม จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีการติดตามผู้เรียน เยี่ยมบ้านนักศึกษา ดำเนินการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษากศน.การอ่านออกเขียนได้ ประเมินคุณธรรม และทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นต้น ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษา จำนวน สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สิบสาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบห้า คน รวมทั้งสิ้น จำนวน สามสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสี่หนึ่ง ร้อยละการเข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ แแปดสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด สูงสุดของกศน.อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ร้อยละของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป จำนวน เก้าสิบเอ็ด คน แยกเป็น ระดับประถมศึกษา จำนวน ห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ห้าสิบสี่ คน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบด้วย กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สี่สิบเอ็ด คน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ร้อยละหนึ่งร้อย การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีกศน.ตำบลหนึ่งแห่ง บ้านหนังสือชุมชน แปด แห่ง กศน.ตำบลปอพาน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน บริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ อ่านผ่านสื่อออนไลน์ ผ่าน คิว อาร์ Code ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น และมีการรายงานผลอย่างมีระบบใน ดี เอ็ม ไอ เอส เป็นปัจจุบัน จำนวนนโยบายเร่งด่วนที่ดำเนินการมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง โครงการอบรม โคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง โครงการกศน.ว้าว กศน.ห้า ดี พรีเมียม สาม โครงการส่งเสริมอาชีพการทำไม้กวาดจากดอกหญ้าสำหรับผู้สูงอายุ สี่ โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร Digital Literacy และการค้าออนไลน์ เรื่องการใช้งานโปรแกรมสำนักงาน เพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำ กศน.อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้านอาชีพนวดแผนไทย ด้านคุณธรรมจริยธรรม ครูกศน.ตำบลปอพาน เป็นผู้มีวินัย ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักและศรัทธาในวิชาชีพ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นอย่างดี จนได้รับเกียรติบัตร ร้อยละนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคสูงสุดของสถานศึกษา ตลอดจนมีเทคนิค ทักษะการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัยและน่าสนใจ ด้านที่สอง Good Place Best Check In สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลปอพาน ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบลปอพาน มีสภาพอาคารเป็นเอกเทศ มีความมั่นคง มีการจัดภูมิทัศน์ ภายนอก ภายในที่สวยงาม ร่มรื่น น่าใช้บริการ มีสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวกครบ เช่น คอมพิวเตอร์ ชุดสัญญาณดาวเทียม ไวไฟ สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เป็นต้น ซึ่งมีความพร้อมต่อการให้บริการต่อนักศึกษากศน.และผู้รับบริการ ด้านที่สาม Good Activities กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการกศน.ตำบลปอพาน ได้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีผลงานเชิงประจักษ์โดดเด่น มี Best Practice คือ การประชาสัมพันธ์โครงการอบรมขับขี่ปลอดภัยใส่ใจจราจร และมีช่องทางในการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีห้องเรียนออนไลน์ที่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่ ทุกเวลา มีระบบช่วยเหลือผู้เรียน มีหลักสูตรที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เป็นต้น มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์กศน.หรือ โอ โอ ซี ซี เพื่อเป็นสถานที่สำหรับประชาสัมพันธ์ แสดงสินค้า วางจำหน่ายสินค้า และให้คำปรึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ดังนี้ หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นตำบลที่มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคมากที่สุด ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด และจบมากที่สุด สอง การศึกษาต่อเนื่อง ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีรายได้เสริมคือ กลุ่มการสานตะกร้าจากเชือกมัด สาม การศึกษาตามอัธยาศัย มีสื่อนิทรรศการมากมาย มี ไวไฟ มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามตลาดนัดอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สี่ Good Partnership ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลปอพาน ได้จัดทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำเนียบภาคีเครือข่ายที่เป็นปัจจุบัน มีการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผนกับภาคีเครือข่าย มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ตลอดจนมีการทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างเทศบาลปอพาน กับกศน.ตำบลปอพาน เรื่อง โครงการกำจัดขยะในชุมชนตำบลปอพาน จนได้รับรางวัล ครูกศน.ตำบลดีเด่น ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ระดับจังหวัด ด้านที่ ห้า Good Innovation มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง กศน.ตำบลปอพาน มีการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลอง การพัฒนามาใช้ หรือเผยแพร่ทางช่องทางต่างๆ เพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพ หรือนวัตกรรมอื่นที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคดิจิทัล เช่น คิว อาร์ Code หนังสือเรียน e-book Google Form ห้องเรียน Google Classroom ห้องเรียน แอล เอ็ม เอส มีการรายงานผล ติดตาม และมีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมกศน.ผ่านเว็บไซต์ Facebook ไลน์ และจดหมายข่าวอย่างต่อเนื่อง ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ผลการนำเสนอการประเมิน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างสูง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ